เดินไปซื้อหมูก่อนนะ หมูใส่จานแล้ว เจ็ดสิบเก้า บาท ใส่กระทะร้อนๆ จังหวะนี้ก็คนไปก่อน คนไปเรื่อยๆ ใส่หมูไป ใส่หมูไป ใส่ไป ปลาหมึก ใส่หมูไป ร้อนแล้วกินก่อนไม่รอแล้วนะ ร้อนอร่อยมาก อืม ปลาหมึก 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 อร่อย รอบสองกินต่อไม่รอแล้วนะ ไปกินต่อที่ร้านดีกว่า ดูแล้วจะไม่พอ ไปดีกว่า บ๊ายบาย